ไม่ใช่ว่าทุกคนหรอกที่อยากจะโด่งดัง บางคนเขาก็โด่งดังมาตั้งแต่เกิด ส่วนบางคน ไม่เคยรู้จักความโด่งดังเลยด้วยซ้ำ ขณะที่บางคน ก็ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอ อย่างเช่นไอวี่ไงล่ะ เธอเป็นสาวฮอตที่สุดในวิทยาลัย ทุกคนอยากเป็นเหมือนเธอ หรือไม่ก็อยากจะเป็นแฟนกับเธอกันทั้งนั้น แต่มันก็ยากสักหน่อยที่จะได้ใกล้ชิดกับเธอน่ะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนขี้แพ้อย่างเขา พ่อหนุ่มคนนี้ชื่อว่าทอม ไม่มีใครชอบเขาเลย จริงๆแล้วทุกคนต่างเกลียดเขากันหมด ไอวี่ไม่เข้าใจเรื่องพวกนั้นหรอก เพราะว่าทุกคนต่างหลงรักเธอ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นหนุ่มสุดฮอตอย่างเควิน ไอวี่เธอก็ยังไม่เคยสนใจเขาเลย เควินเขาน่าจะมีหวังมากกว่าทอมนะ เพราะว่าเควินเขาโด่งดังกว่าทอมเยอะ แต่ไม่มีใครมาโด่งดังเท่าไอวี่หรอก น่าสงสารทอมจัง น้ำหนักของกัปตันทีมฟุตบอลตัวโตแบบนี้ มันทำให้เขาตัวแบนแต๋ไปเลย เขาไม่เป็นไรหรอก พวกเขาก็ชอบแกล้งกันแบบนี้เสมอแหละ ยิ่งคนพวกนั้นไม่สนใจคุณมากแค่ไหน คุณก็คงอยากทำให้พวกเขาสนใจคุณมากขึ้นเท่านั้น นี่แหละคือสิ่งที่เควินคิด เขาพยายามทำให้ไอวี่สนใจเขาน่ะ และถึงแม้เขาจะดูเป็นคนที่ take care คนอื่นเป็นอย่างดี แต่ไอวี่ก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เพราะว่าเธอแคร์เรื่องพื้นที่ส่วนตัวของเธอมาก แล้วถ้าคุณพยายามที่จะเข้าไปในนั้น คุณจะต้องโดนเตะตูดออกมาแน่นอน เควิน นายก็น่าจะเคารพพื้นที่ของไอวี่หน่อยนะ เควินไม่ใช่คนเดียวหรอกนะที่แอบหลงรักไอวี่พ่อหนุ่มหนอนหนังสือขี้อายอย่างทอมก็หลงรักเธออยู่เหมือนกัน เขาหวังว่ายาเสน่ห์ที่เขาทำขึ้นมา มันจะ work ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยลองมันเลยก็ตาม อย่างน้อยเขาก็ยังใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะทำให้เธอประทับใจนะทอมอยากใช้สมองของเขาเอาชนะใจไอวี่ ไม่เหมือนกับเควิน เขามักจะใช้กล้ามของเขาเท่านั้นแหละ ขนาดตู้ล็อกเกอร์ยังปฏิเสธไอวี่ไม่ลงเลยล่ะ อย่าว่าแต่พวกผู้ชายเลย สงสัยนี่จะเป็นสงครามแล้ว พวกเขาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอสนใจ แม้ว่าจะต้องทำช่อดอกไม้ GMO แบบนี้ก็ตาม พวกเขาอยากจะได้จูบจากเธอน่ะ แต่ไอวี่เป็นภูมิแพ้ แทนที่เธอจะ happy เธอกลับโกรธพวกเขามาก แต่นั่นน่ะหยุดพวกหนุ่มๆไม่ได้หรอกนะ เควินอยากแสดงความรักที่เขามีต่อไอวี่ โดยใช้วิธีเดียวกันกับที่เขาทำกับเคที่ นิโคล เจสสิก้า จูลี่ และสาวอื่นๆของเขานี่แหละ คนที่เขาเคยตกหลุมรักมาก่อนไอวี่น่ะ ไอวี่เธอทำให้หนุ่มๆเป็นบ้ากันไปหมดแล้วเนี่ย การเป็นคนดังเนี่ยมันเยี่ยมมากเลยล่ะ แต่ยังไงคุณก็ต้องตั้งใจเรียนอยู่ดี เควินได้ F อีกแล้ว ส่วนทอมเนี่ยต้องได้เป็นที่หนึ่งของห้องแน่นอน เขาได้ที่หนึ่งของห้องมา 5 ปีติดต่อกันแล้วนะ อาจารย์ทุกคนก็ชอบไอวี่เหมือนกัน เธอเลยไม่ค่อยสนใจเรื่องการเรียนของเธอสักเท่าไหร่ เพราะว่าทุกคนต่าง follow เธอบน Troomgram กันทั้งนั้น ตั้งแต่ภารโรงยันอาจารย์ใหญ่เลยล่ะ ถ้าคุณมีแฟนๆเยอะขนาดนี้ ทำไมคุณจะต้องไปกังวลเรื่องเกรดอีกล่ะ ห้ามลืมเรื่องนี้เลยนะ ไอวี่เธอเสียงดีมาก ตอนที่เธอร้องเพลงในห้องอาบน้ำ แฟนๆ และกล้องของพวกเขาก็พร้อมที่จะเก็บผลงานชิ้นเอกของเธอไว้เสมอ นี่มันก็เป็นแค่วันธรรมดาธรรมดาของไอวี่น่ะ ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรหรอก บางทีก็ยากจะหาเวลาส่วนตัวนะถ้าคุณเป็นคนดัง ไอวี่รู้เรื่องนี้ดีมาก แต่เธอก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับเรื่องนี้ ตอนที่เธออยากอยู่คนเดียวนั้น ก็มักจะมีคนคอยแอบตามดูเธออยู่เสมอ หรือบางที เธออาจจะแค่เพ้อถึงแฟนๆของเธอก็ได้นะ แหมจริงๆแล้วเธอไม่ได้เพ้ออะไรหรอก ทอมและเควินเขาแอบตามดูเธออยู่ เควินกับทอมเขารู้ว่าถ้าพวกเขาลงมือคนเดียวไอวี่ต้องไม่สนใจพวกเขาแน่นอน พวกเขาก็เลยตัดสินใจร่วมมือกัน ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยช่วยเธอไว้ตอนที่ส้นสูงของเธอหัก นี่มันบ้าบอมาก เหมือนกับว่าทั้งโลกเกิด slow motion สำหรับทอม จากนั้นก็เป็นเควิน และแล้วส้นสูงอีกข้างก็หักเหมือนกัน บางทีมันอาจจะดูแปลกๆไปสักหน่อย แต่อย่างน้อยไอวี่ก็ไม่เป็นไรนะ ตอนที่คุณชอบผู้หญิงคนเดียวกัน มันก็อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งได้ ถึงแม้คุณจะสงบศึกกันแล้วก็ตาม ไอวี่เธอเข้ามาในโรงยิมแล้วล่ะ เควินต้องทำให้เธอประทับใจสักหน่อยแล้ว วันนี้ไม่มีการรวมทีมสู้เพื่อหญิงอะไรกันทั้งนั้นแหละ วันนี้พวกเขาจะต้องสู้เพื่อเธอด้วยตัวเอง แต่สำหรับทอมแล้ว เควินก็ใช้เวลาไม่นานนักหรอกในการจัดการเขาน่ะ ปกติปิงปองเขาเล่นกันแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ทอมเขาก็แพ้ไปเลยล่ะ ไอวี่เบื่อกับเรื่องพวกนี้มาก หนุ่มๆไม่เคยยอมปล่อยให้เธอได้อยู่คนเดียวเลย เธอเริ่มที่จะคิดว่ายังไงเธอก็คงจะหนีพวกเขาไม่พ้นแล้วมั้ง หลังจากที่เธอหนีเควินมาได้ เธอก็ยังต้องมาเจอทอมอยู่ดี การมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยยากกว่าที่คุณคิดไว้เยอะ ไม่มีอะไรโด่งดังเท่ากับ Squid Game อีกแล้ว พวกเขาทั้ง3คนไม่เคยพลาดอยู่แล้วล่ะ แน่นอน พวกเขานี่แหละแฟนตัวจริงเลย แถมพวกเขายังมีหน้ากากแบบนี้ด้วยนะ มันมีไว้โชว์น่ะว่าพวกเขาโด่งดังแค่ไหน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนหรอกที่จะชอบ Squid Game ยกตัวอย่างอาจารย์ใหญ่ไงล่ะ เขาบอกว่าการพูดถึง Squid Game ในโรงเรียนแห่งนี้เป็นเรื่องผิดกฎ แล้วคราวนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ ทอมเขาบอกว่าหน้ากากของเขาเป็นโปรเจกต์วิทยาศาสตร์น่ะ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ค่อย work นะ อาจารย์ไม่ค่อยเข้าใจไอเดียของเขาสักเท่าไหร่หรอก ไอวี่เป็นคนที่เข้าถึงยากมาก หนุ่มๆต้องหาอะไรที่พิเศษสุดๆมาทำให้เธอใจละลายให้ได้ ทอมเขียนจดหมายให้เธอด้วย มันเล่าถึงความรู้สึกที่เขามีต่อเธอ เขาพยายามที่จะส่งมันให้เธอ แต่มันก็เหมือนกับหัวใจของเขานั่นแหละ กระดาษโน้ตของเขามันพังทลายง่ายมาก ต้องขอบคุณเควินเขานะ แค่ตีครั้งเดียว ตอนนี้ทอมก็ต้องรีบไปตามเก็บชิ้นส่วนพวกนั้นแล้วล่ะ ตอนที่เขากำลังยุ่งอยู่นั้น เควินเขาก็เข้ามาเคลมเธอแล้วล่ะ เขาเป็นหนุ่มที่หล่ออยู่นะ แต่ไอวี่ไม่คิดอย่างนั้นหรอก ความพยายามครั้งที่สองของทอมพลาดอีกแล้วล่ะ ตอนที่เขาตามเก็บชิ้นส่วนจดหมายพวกนั้นของเขา เขาลืมเรียงกลับไปให้ถูกที่น่ะ ตอนนี้จดหมายของเขาก็เลยอ่านไม่ออกเลย สิ่งที่ไอวี่รู้สึกในตอนนี้ก็คือความโกรธเท่านั้น หนุ่มๆทำให้เธอโกรธมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเธอถึงโกรธ หนุ่มๆเขารุกหนักมากเลย พวกเขาถึงขนาดแอบเข้าไปในบ้านของเธอตอนที่เธอกำลังหลับอยู่เลยนะ ทอมไม่ได้เป็นคนเดียวที่มีไอเดียดีๆแบบนี้หรอก เควินเขาก็มีแผนของเขาเหมือนกัน เพื่อที่จะเข้าไปในห้องของเธอและเซอร์ไพรส์เธอน่ะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้ไอวี่โกรธกว่าเดิมอีก ความพยายามทั้งหมดที่พวกเขาทำมามันไร้ค่ามากเลย แล้วดูเหมือนว่าเวลาของพวกเขาก็ใกล้จะหมดแล้ว ปาร์ตี้นี้แหละเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะทำให้ไอวี่สนใจพวกเขา แต่ดูเหมือนว่านี่จะเป็นปาร์ตี้ส่วนตัวของเธอ แล้วปาร์ตี้ของเธอนั้นมันก็พิเศษสุดๆ การที่จะเข้าไปข้างในนั้นคุณก็จะต้องโด่งดังให้เท่าคนจัดงานซะก่อน ถ้าคุณไม่โด่งดังก็อย่ามาเลยดีกว่าเพราะว่าคุณยามเนี่ยเขาเรียนคาราเต้มาด้วยนะ และเขาไม่ยอมปล่อยให้คุณเข้าไปในงานปาร์ตี้ง่ายๆแน่นอน คุณหลอกเขาไม่ได้หรอก เขารู้อยู่แล้วว่าใครจะสามารถเข้าไปในนี้ได้บ้าง คุณไม่เชื่อพวกเราหรอ คุณคิดว่าทอมเขาหลอกคุณยามสำเร็จใช่ไหม ไม่ใช่หรอกปาร์ตี้เนี้ยเขาต้องการพนักงานเสิร์ฟน่ะ และคุณยามก็เห็นว่าทอมน่าจะมีความสามารถในเรื่องนี้ วันนี้นายคงไม่ได้ปาร์ตี้หรอกนะทอม นายไปทำงานของนายเลยไป ปัจจุบันคุณสามารถเป็นที่โด่งดังได้หลายวิธีมากๆ ในโรงเรียนทรูมทรูมไฮเขามีคลาสสอน TikTok ด้วยนะ คุณสามารถเรียนรู้วิธีการที่จะทำให้วิดีโอของคุณกลายเป็นไวรัล และไอวี่นี่แหละ เธอเป็นคนที่เก่งที่สุดในคลาสนี้เลย แต่โพสต์การออกกำลังกายของเควินก็โด่งดังเหมือนกัน เขาเก่งเรื่องนี้มาก และแน่นอน นี่เป็นเพียงแค่คลาสเดียวเท่านั้นที่ทอมเขาตกน่ะ ผู้ชมรับไม่ได้ ขนาดเขาโทรไปเรียกคุณตำรวจ TikTok มาจับเขาไปเลยนะ ทอมเขาก็เลยโดนแบนจนกว่าเขาจะเต้นท่าสามท่าที่กำลังติดเทรนด์อยู่ได้น่ะ ถ้าเป็นบางคนก็อาจจะเลิกหวังในเรื่องของไอวี่ไปแล้วล่ะ แต่ไม่ใช่สำหรับทอมหรอกนะ ไม่ว่าเขาจะผ่านเรื่องราวอะไรมาก็ตาม เควินก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน สงสัยทอมจะมีปัญหาอีกแล้วล่ะ แต่นี่เป็นความเจ็บปวดที่เขาชอบมากเลย แทนที่จะเห็นไอวี่เพียงคนเดียว เขากลับได้เห็นเธอเต็มไปหมด แต่ไม่นานหลังจากนั้น เควินก็ช่วยเขาขึ้นมา หลังจากที่โดนกระแทกไปนั้น ทอมก็เลยมีแรงบันดาลใจ การเห็นไอวี่เยอะๆแบบนั้นทำให้เขาคิดแอปใหม่เจ๋งๆอันนึงขึ้นมา ที่มันน่าจะช่วยเขาได้ แอปสุดพิเศษอันนี้จะช่วยให้เขาหล่อขึ้น แต่เควินก็แย่งโทรศัพท์ของเขาไปก่อนที่เขาจะได้ลองมัน ผลลัพธ์มันดูแย่มากเลยล่ะ แอปนี้มันทำให้โลกปั่นป่วนไปหมด มันช่างโชว์สิ่งที่แตกต่างจากความเป็นจริงมากๆ ขนาดอาจารย์เขายังช็อกไปเลย แต่เขาก็ชอบมันนะ โรงเรียนที่แคโรไลน์เธอจำได้ได้เปลี่ยนไปแล้วล่ะ ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกเลย ยกเว้นแจ็คสันคนเดียว ขนาดอาจารย์ยังเปลี่ยนไปเลย อาจารย์คนใหม่เขาตัวใหญ่มากเลยล่ะ เวลาเขาเดินเนี่ยถึงกับทำให้แผ่นดินไหวเลยนะ อาจารย์เขากล้ามโตมากๆ พวกคุณเชื่อไหม แคโรไลน์เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอได้เข้าไปอยู่ในโลกคู่ขนาน ผู้ชายคนนี้เขาตัวใหญ่ แถมยังแข็งแรงมากเลยด้วย พอเขาแตะทุกอย่างเขาก็ทำมันพังหมดเลย อาจารย์ตัวใหญ่คนนี้คงทำให้แจ็คสันวิ่งหนีไปเลยล่ะ แต่แจ็คสันเขายังไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก เขาคิดว่าไม่มีใครจะมาแข็งแรงไปกว่าเขาอีกแล้ว แต่เขาเข้าใจผิด อาจารย์คนใหม่เขาคิดว่าแจ็คสันเนี่ยแข็งแรงเหมือนเด็กตัวจิ๋ว เขาประทับใจกับการโยนของแจ็คสันมาก เขาก็เลยอยากจับมือกับเขา ตอนนี้แจ็คสันเขารู้สึกว่าอาจารย์คนใหม่แข็งแรงมากๆ แล้วตอนนี้เขาก็ได้รู้แล้วว่าเขาไม่ได้เป็นหนุ่มที่แข็งแรงที่สุดในโรงเรียนนี้อีกแล้วนะ แจ็คสันแข็งแรงเป็นอันดับที่ 3 ส่วนอันดับที่ 2 ก็คือนิ้วของคุณเควินนี่แหละ คุณเควินไม่ได้เหมือนอาจารย์คนอื่นๆหรอกนะ ดูการสอบของเขาสิ ไม่ต้องห่วงหรอก พวกเธอไม่ต้องเขียนอะไรทั้งนั้นแหละ ในโลกของคุณเควินมีแค่2เกรดเท่านั้น นั่นคือผ่านกับไม่ผ่าน และเขาก็ได้เลือกวิธีการสอบมาแล้ว แต่นักเรียนจะได้เกรดด้วยการต่อสู้กับเขา ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่มั้ง เพราะว่าคุณเควินเป็นผู้ชายที่แข็งแรงที่สุดในโรงเรียนนี้เลยนะ แบบนี้แคโรไลน์คงไม่มีโอกาสแน่นอน แจ็คสันเขาตกไปแล้วล่ะ พวกเราต้องใช้วิธีการอื่นกันแล้ว ต้องใช้สมองสักหน่อย ไม่งั้นพวกเราตกหมดแน่ แจ็คสันและคุณเควินนั้นดูเหมือนพวกเขาจะเป็นคู่แข่งกัน พวกเขาชอบอวดกันเสมอ แต่บางทีพวกเขาก็ดูเอ๋อๆเหมือนกันนะ แจ็คสันเอาโคโลนสุดหรูของเขามาอวดด้วย ดูขวดพวกมันสิ สิ่งที่แคโรไลน์ทำได้ก็คือแบบนี้แหละ ก็โคโลนมันแพงมากเลยนี่นา มันแพงมากๆเลยนะ มากสุดๆเลยล่ะ การหาว่าใครเป็นคนที่เจ๋งที่สุดเป็นเรื่องยากเหมือนกัน แล้วทุกอย่างก็สำคัญมากเลย แม้กระทั่งระบบรักษาความปลอดภัยของตู้ล็อกเกอร์ก็ตาม ดูเหมือนว่าในตอนนี้แจ็คสันจะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดเลยนะ แต่ล็อกเกอร์ของนักเรียนคนอื่นๆนั้น ดูเก่าเอามากๆ ตู้ล็อกเกอร์ของแคโรไลน์เธอปิดไม่ได้แล้วนะแจ็คสันก็เลยตัดสินใจจะช่วยเธอสักหน่อย ปกติแล้วตู้ล็อกเกอร์มันก็จะล้มลงไปเลย แต่ตอนนี้คุณเควินเขาอยู่ด้วย ทุกคนก็เลยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้น ถ้าพูดถึงเรื่องตู้ล็อกเกอร์ของแจ็คสันก็น่าจะเจ๋งที่สุดแล้วนะ แต่คุณเควินเขาไม่คิดอย่างนั้นหรอก เขารอที่จะโชว์ตู้ล็อกเกอร์ของเขาให้แจ็คสันดูไม่ไหวแล้ว แล้วดูเหมือนว่าเขาจะมีของให้โชว์เยอะเลย มันมีห้องสุดพิเศษข้างในตู้ล็อกเกอร์ของเขาด้วย ใช่แล้วล่ะ ดูสิ มีทั้งตู้เสื้อผ้า วิดีโอเกม แล้วก็ทีวีจอใหญ่ๆ นี่มันบ้าไปแล้วปะเนี่ย เขาเอาของพวกนี้ยัดเข้าไปในตู้ล็อกเกอร์ได้ยังไงนะ เดี๋ยวก่อนนะ ยังมีอีกเหรอ นี่ไม่ใช่แค่ตู้ล็อกเกอร์อันเดียวของเขานะ เขายังมีอีกอันด้วยล่ะ ตอนที่คุณเห็นเขาเข้าไปในนั้น คุณก็คงจะเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมตู้ล็อกเกอร์ของแคโรไลน์ถึงพังแบบนั้นน่ะ ถ้ามีผู้ชายตัวโตอย่างแจ็คสันและเควิน เดินผ่านตู้ล็อกเกอร์ของคุณก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมมันพัง น่าสงสารแคโรไลน์จัง ตั้งแต่ที่เธอไม่ได้โด่งดังแล้ว ชีวิตของเธอก็เหมือนจะยากลำบากขึ้นนิดหน่อย แย่จังที่โรงเรียนนี้มีแต่หนุ่มนักกีฬาแบบนี้แหละ พวกเขาชอบกินโปรตีนบาร์กันมากเลยนะ แถมพวกเขายังรวยกันมากด้วย การเล่นกับอาหารแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับพวกเขามาก และสิ่งที่แคโรไลน์ทำได้ก็คือการได้แต่มองพวกเขานั่นแหละ ไม่มีใครสนใจเธอเลย แต่ดูเหมือนว่าเธอก็จะมีประโยชน์อยู่นะ ตอนที่พวกเขาต้องการสิ่งที่พวกเขาอยากได้ แต่พวกเขาตัวใหญ่เกินไปที่จะเข้าไปเอามัน พวกเขาก็จะพยายามเอามันมาให้ได้ พวกเขาไม่สนใจแคโรไลน์เลยเหรอ มันยากมากเลยที่จะหลบหนีจากพวกเขา ไม่ว่าแคโรไลน์จะโกรธมากแค่ไหนก็ตาม มันต้องมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับแว่นตาอันนี้แน่เลย แค่ถอดมันออกเท่านั้นแหละ โลกก็เปลี่ยนไปแล้วล่ะ ไม่ มันไม่ใช่เพราะแคโรไลน์สายตาสั้นหรอกนะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ นักเรียนทุกคนเขากลัวเรื่องการถ่ายรูปแล้วออกมาไม่ดีมากเลย ลองคิดดูสิว่ามันจะแย่มากแค่ไหน แจ็คสันและเควินอยากจะทำให้แน่ใจว่ารูปของตัวเองจะออกมาดูดี แล้วดูเหมือนว่ามันจะน่าสนใจมากเลยนะ แต่แคโรไลน์ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรอก เธอโมโหมาก เธออยากจะดูดีเหมือนกันน่ะ ตอนนี้เธอร้องไห้แล้วเนี่ยหนุ่มๆก็เลยตัดสินใจจะถ่ายรูปกันเพิ่มสักหน่อยบางทีเธออาจจะดูดีขึ้นก็ได้แต่มันคงไม่ทำให้เธอโด่งดังขึ้นหรอกนะแต่บางทีในรูปภาพพวกนี้มันอาจจะทำให้เธอดูโด่งดังก็ได้นะพอเธอโตแล้วได้กลับมาดูรูปพวกนี้เธอคงจะยิ้มไม่หยุดเลยล่ะ แต่อย่าเพิ่งไปไกลขนาดนั้นกลับมาที่ปัจจุบันก่อนดีกว่า แจ็คสันเขาอยากจะลองใส่แว่นตาของแคโรไลน์ดูบ้าง มันต้องมีอะไรพิเศษในแว่นตาอันนี้แน่เลย แคโรไลน์เธอดูกล้ามโตมากเลยล่ะ แจ็คสันเขาตกใจหมดเลยเควินเขาก็แย่เหมือนกัน เขาไม่อยากมีคู่ต่อสู้เพิ่มแล้วน่ะ เกิดอะไรขึ้นกับแว่นตาอันนี้นะ มันมีเวทมนต์จริงๆเหรอเนี่ย พวกเราก็ไม่รู้หรอก งั้นไว้ค่อยดูกันต่อไปก็แล้วกันแว่นตาของแคโรไลน์เปลี่ยนชีวิตของเธอไปเลยแจ็คสันกับเควินก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันน่ะตอนพวกเขาเห็นรูปดารามีเพชรวิบวับอยู่บนหน้าผากพวกเขาก็ตัดสินใจอยากจะอวดว่าพวกเขารวยมากแค่ไหนเหมือนกันแจ็คสันเขาก็เลยมีเพชรวิบวับอยู่บนหน้าผากด้วยแต่ดูเหมือนว่าเควินเขาจะไปไกลกว่านะเพราะว่าเขาแปะเพชรเข้าไปเต็มหน้าผากของเขาเลยล่ะถึงมันจะแปลกสักหน่อยแต่มันก็ใช้ได้อยู่นะแต่ดูเหมือนว่าแคโรไลน์เธอก็อยากจะตกแต่งหน้าผากของเธอแบบนี้เหมือนกันแต่สิ่งที่เธอสามารถหาได้ตอนนี้ก็คือสิวเม็ดโตแบบนี้แหละคุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหมงั้นอย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอนี้ แล้วไว้เจอกันใหม่ในช่อง Troom Troom Trick